ค่ะวันนี้วันที่ 15 เดือน 5 เรามาดูมะเขือเปราะแล้วก็มะเขือคางกบที่เราลงไปตั้งแต่เดือน 4 วันที่ 16 ประมาณนี้นะ ตอนนี้ก็เอาพลาสติกออกแล้ว แต่อากาศมันยังหนาวนะวันนี้ที่ญี่ปุ่นประมาณ 14 องศา เมื่อวานนี้ก็ประมาณ 13 องศา ยังไม่ถึง 20 องศาสักที ถ้าเปรียบเทียบกับปีที่แล้วมะเขือรู้สึกว่าจะต้นเล็กกว่าปีที่แล้วนะ เขาจะให้ดูแต่ละต้นนะ อันนี้มะเขือคางกบเนาะ มดดำก็เริ่มมาเยอะๆ นี่แขนงเขาก็เริ่มมาเยอะแล้ว ต้องตัดแต่งกิ่งออกให้เขา บางคนบอกว่าอาจจะไม่ดีหรือดีหรือไม่ดีพี่ก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่า พี่ได้เรียนรู้กับคนญี่ปุ่น พี่ทำเกษตรพี่ไม่ใช่ได้เรียนเกษตรแล้วก็ไม่ได้อิงวิชาการนะ จะทำแบบว่าทำยังไงให้มันได้ผลผลิตออกมาให้เราได้กิน แล้วก็บางทีก็ได้ขายให้ลูกค้าแค่นี้นะอันนี้ก็มะเขือเปราะ ยังไม่ได้เอาเหล็กกั้นออกเลย เดี๋ยวจะขอเลื้อนิดนึงมันจะได้มองเห็นชัดๆเนาะ เดี๋ยวมาดูสองต้นกล้านี้ค่อนข้างจะดูดีหน่อย แต่รู้สึกว่ามดดำนี่นำเพี้ยดำมาแล้วเนี่ย เพี้ยนะเนี่ย เดี๋ยวต้อง จัดการใบล่างๆเนี่ยมดดำเพียบเลย เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆค่ะจะให้ดูชัดๆเนี่ยเพี้ยเนี่ยมากับมด นี่ล่างๆจะเป็นขุยเลย ขุยมดดำ ประจำเลยทุกปีเลยต้นมะเขือ เดี๋ยวจะเด็ดให้ดู เนี่ย เพี้ยก็จะเกาะตามนี้แล้วก็จะดูด น้ำของใบมะเขือเนาะ ก็จะทำให้ต้นมะเขือแค่แกน ขั้นพื้นฐานเราก็ ตัดแต่งกิ่งล่างออกก่อน มันจะช่วยได้ระดับหนึ่ง แต่ถ้ามันเป็นเยอะๆ บางคนก็อาจจะใช้น้ำยาที่เราหมักเองทำเองก็ได้ หรือไม่ก็พึ่งยาหมอตีเนาะถือตามร้านน่ะ ก็แล้วแต่นะ แต่ถ้าเราตัดออกให้เขามันก็ใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะดูใบล่างๆเนี่ย อันนี้เรายังไม่เอานะ จะตัดทิ้งก่อน ตัดออก บางคนว่ากรรไกรมันจะสกปรกไหม ไม่เป็นไร เราผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้ว อันนี้กรรไกรใช้เกี่ยวกับสวนผัก อันนี้ก็จะเอาออกก่อน ก็ระวังด้วยเวลาเราตัด เอาออกก่อน มะเขือเรากินหมากนะ ไม่ใช่เรากินใบ ไม่ต้องเสียดาย บางคนเห็นว่าพี่ตัดสะโกดเลย มันก็ถูกไหม หรือไม่ถูกไหม มันก็ไม่รู้นะ แต่ว่า จะเน้นให้มะเขือออกผลออกดอก เนี่ย ก็จะเอาไว้แค่กิ่งบนพวกนี้ กิ่งนี้ก็จะเด็ดออกใช้มือก็ได้ เนี่ยมันก็จะโล่งเห็นไหมมันจะโล่ง พลาสติกดำก็บางคนก็ถามว่าพลาสติกดำคุมทำไมคุมแบบกันหญ้าแล้วก็ช่วยหน้าดินเรื่องของ ให้มันชุ่มชื้น แล้วเวลาฝนตกบางทีก็หน้าดินมันมีเชื้อโรคมากับสายฝนเนาะ ก็โอเคแล้วเนี่ย จะโล่งละ ไหนดูกอนี้หน่อยสิ พอเราตัดใบนี้ออกมันมีเพี้ยเนาะเราไปทิ้งไกลๆนะไม่ต้องทิ้งในสวนนะ อันนี้ก็ตัดออก หรือเราจะใช้มือหยิกออกก็ได้ มือหยิกออกอย่างนี้ เดี๋ยวใบก็ไปทิ้งไกลๆสวน เดี๋ยวไว้ใกล้มันไม่ดี เดี๋ยวเพี้ยก็ยังอยู่แถวๆนี้ นี่โล่งแล้ว เดี๋ยวก็จะตัดไปเรื่อยๆ ตัดให้หมดแปลงสองแปลงเนี่ยสังเกตใบมะเขือไหมมันจะแหว่งๆเพราะว่า สวนผักพี่มันใกล้ไอ้ทุ่งนา แล้วก็มีตั๊กแตนเล็กๆมาแทะ ตั๊กแตนเล็กๆแข็งๆกินไม่ได้หรอก นี่อันนี้ก็จะตัดเหมือนกันตัดแต่งกิ่งออก ทางโน้นก็จะตัดออกเหมือนกัน ก่อนเราจะตัดออกแล้วก็เช็คดูหน่อยนึง ถ้ากลัวกรรไกรมันไปตัดไอ้ต้นมะเขือขาดแล้วก็ ใช้มือเด็ดออกก่อน มะเขือเขาจะไม่เอาไว้เยอะนะถ้าเป็นอันนี้ได้หลักการของจากมะเขือม่วง คนญี่ปุ่นก็เลยลองมาใช้กับมะเขือไทย รู้สึกว่ามดดำจะอยู่ทุกต้น ต้นนี้เมื่อกี้ตัดแขนงออกแล้วแต่ใบตัวนี้มันจะปกผ้าดำโอกาสมดที่จะขึ้นมาอย่างนี้เดี๋ยวก็จะขอตัดออก มองดูอาจจะไม่ค่อยงามนะบางคนว่ามันเกลี้ยงไปไหมมันก็ เราจะรักษาแบบไม่ให้มีเพี้ยเข้ามาในต้นผักเราต้นมะเขือเรา ก็ต้องเอาออก เดี๋ยวประมาณสักอาทิตย์หนึ่งงอกเลยเขาก็จะแตกแขนงแล้วก็ทรงเขาก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะตอนนี้ข้างล่างนี่เขาจะโล่งแล้ว ถ้าดูตามต้นกล้าเนี่ยมดเขาจะเริ่มหนีแล้ว ไม่มีใบให้จับแต่ข้างบนก็ยังคงมีเพี้ยดำอยู่ ค่ะทางนี้ก็เสร็จแล้ว เสร็จเหมือนกัน มันจะโล่งๆเนาะ เมื่อกี้มันจะใบมันจะปกคลุมเป็นมืดๆหนาๆ ตอนนี้ก็เรียบร้อย เดี๋ยวก็ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งมาดูเขาใหม่อีกที ส่วนทางนี้เป็นมะเขือลงไปต้นเดือน 5ก็น่าจะประมาณเกือบ2 อาทิตย์ได้ ต้นเขายังเล็กนิดนึง ยังไม่โต เดี๋ยวต้อง รอให้เขาโตก่อนแล้วค่อยมาดูอีกที ค่ะเช้านี้ก็วันที่ 16 เดือน 5 ที่เราตัดมะเขือไปเมื่อวานเนี่ยเนาะเรามาดูต่อว่าเป็นยังไง แล้วก็ตัดใบออก แล้วก็มดเขาหายไปไหนไหม เขายังอยู่ไหม เพี้ยยังอยู่ไหม คือค่อนข้างจะใช้ได้วันนี้มดหนีไปแล้ว คาบเพี้ยหนีไปแล้ว เพราะว่าเมื่อวานเราก็ ใช้น้ำฉีด สายยางน่ะ ลากสายยางมาฉีดให้เพี้ยเขาออกจากต้นมะเขือ สภาพวันนี้ก็ค่อนข้างจะใช้ได้นะ เมื่อวานเห็นแต่มดเต็ม วันนี้ก็โอเค พอใช้ได้ ส่วนแปลงนี้ก็เหมือนกันมะเขือเปราะก็ใช้ได้ เมื่อกี้เราดูโซนมะเขือคางกบ ก็โอเค